สวัสดีกับช่องคุณปุณอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็แต่งหน้าเพื่อที่จะไปงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยง เอ่อ งานเลี้ยงเป็นงานแต่งนะคะ ทุกคนหรือทุกคนจะไปงานเลี้ยงแบบสังสรรค์ก็ได้นะคะ โทนนี้คือโทนนี้ก็ ใช้ได้ทั้งพิธีเช้านะคะ แล้วก็พิธีกินเลี้ยงเลยจบเลยแล้วก็เตรียมชุดไปเปลี่ยนเฉยๆก็พอนะคะ มันจะเป็นโทน คุณปุณมองว่ามันเป็นโทน Never Die นะคะ ทุกคนสีนี้สีน้ำตาล พีชผสมแบบเกล็ดทองหน่อยนะคะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เราก็เริ่มกันที่การบำรุงผิวหน้านะคะ ทุกคนคุณปุณใช้ไฮยาลูรอนและคอลลาเจน ให้ความชุ่มชื้นและ กระชับใบหน้านะคะ ทุกคน อย่างเดียวพอ เพราะว่า เยอะไปเดี๋ยวมันจะไปผสมกับรองพื้นหรือเครื่องสำอางอะไรหลายๆอย่าง มันจะกลายเป็นเยิ้มนะคะ ทุกคน แล้วคุณปุณลงแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คุณปุณก็จะเน้นไปที่รอบดวงตา เพราะว่า ถุงใต้ตาและรอยเหี่ยวย่นก็เริ่มมาแล้วนะคะ ต่อกันด้วยรองพื้นนะคะ ทุกคนของ ชาแนล งานวันงานที่คุณปุณไปคือเป็นงานงานแต่งนะคะ มันจะมีพิธีทั้งเช้าและ กลางวันรับประทานอาหารเลย ก็คือไม่มี คือจบในตอนเที่ยงนะคะ คุณปุณก็จะแต่งเป็นเซตทั้งเช้าและ งานเลี้ยงเลย แต่ว่าเอาชุดไปเปลี่ยนนะคะ ทุกคน คือโทนสีเนี้ยเป็นโทนสีที่ มันสามารถเข้าได้กับทุกชุดทุกธีมนะคะ ทุกคน คุณปุณ คุณปุณคิดว่ามันน่าจะใช่อย่างนั้น คือมันเป็นสีที่ เนวดายน้ำตาลทองนะคะ ทุกคน ชุดที่คุณปุณใส่ก็จะเป็นชุดสี กรมท่านะคะ กรมท่าแล้วก็ คือน้องไม่ได้มีธีมอะไรก็ใส่กรมท่า คุณปุณก็เลือกที่จะใส่สีน้ำตาลทองลงไป เอ่อนะคะ ในในอายแชโดว์ประมาณนั้น คิดว่าสีเนี้ยเข้าได้กับทุกชุด แล้วก็ทั้งงานเช้าและงานเลี้ยงนะคะ กดรองพื้นลงไปนะคะ ทุกคน รองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณปุณขอลงเป็นแป้งฝุ่นกดลงไปก่อนนะคะ เพื่อกระชับความมันในระหว่างวัน เนื่องจากเราต้องใช้ การแต่งหน้าในครั้งนี้ใช้ ทั้งวัน อันตีว่าทั้งวันนะคะ ทั้งเช้าและงานงานเลี้ยงนะคะ ใช้แป้งฝุ่นลงไปก่อน กดแป้งฝุ่นนะคะ กดแป้งฝุ่นแล้วนะคะ ทุกคนก็ตามด้วยแป้งแข็งนะคะ แป้งแข็ง สีที่คุณปุณเลือกก็คือจะเป็นสีศูนย์สองนะคะ เหมาะสำหรับสีผิวของคุณปุณนะคะ ทุกคน สำหรับสีอายแชโดว์ก็ สีน้ำตาลอ่ะ มันก็จะช่วยให้ สำหรับถ้าใครตาบวมตื่นมาแล้วตาบวมนะคะ มันก็ช่วย เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปกปิด ปกปิดรอยบวมได้ทุกคน ตาคุณปุณจะบวมๆนิดนึงนะคะ กดแป้งพับ กระชับเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้เยอะนะคะ บางๆนิดเดียวไม่ได้ว่าเยอะนะคะ เซตหน้ารองพื้นทาแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใส่ บลัชออนได้เลย บลัชออนคุณปุณใช้ของ Q Press เบอร์รุ่นนี้นะคะ รุ่นเดิมที่คุณปุณใช้ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สาม จะออกโทนน้ำตาลนะคะ ทุกคนน้ำตาล ก็ ลงไปที่โหนกแก้ม เหมือนเดิมแค่ช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องลงย้อยลงมาถึงพวงแก้มนะคะ ทุกคน จริงๆแล้วอะ ต้องแรงเงาก่อน เขาเรียกอะไร contour ก่อน คุณปุณลืมนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไป contour ได้ สร้างกรอบบนใบหน้า ให้หน้าเราดูเล็กลงนะคะ คือหน้าคุณปุณเป็นผู้หญิงโครงหน้าใหญ่นะคะ ต้องแบบให้มันดูเป็น มีเขาโครงที่ผอมเป็นกระดูกนิดนึงนะคะ ว่าเราก็ คิดได้นึกได้ก็ลง contour เลยก่อน แล้วค่อยมา blush on อีกรอบหนึ่งก็ได้ คุณปุณชอบที่จะใช้แปรงอันนี้นะคะ เป็นแปรงที่ถนัดมือ เราก็ ทำความสะอาดเธอนิดนึง contour นะคะ odbo ถาดเดิม ตรงนี้นะคะ ปลายจอน ให้หน้าดู ผอมนิดนึงนะคะ เราคางเหล่าคาง ก็คือประมาณว่าตีกรอบหน้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ปลายจอน ประมาณนี้ ให้หน้าดูเล็กลงนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ในการแต่งหน้านะคะทุกคน รูปผมก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยวคุณปุณจะทิ้งรูปตอนท้ายคลิปให้ดูนะคะว่า เอ่อ เซตผม ใส่ชุดแบบไหนอย่างไรนะคะ เพราะว่า วันนี้วันที่แต่งกับวันที่ไปจริง <laughs> มันคนละวันกันนะคะทุกคน คุณปุณไปงานมาแล้วนะคะ วันที่แต่งจริงๆไปงานจริงๆ มันไม่มีเวลาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวคุณปุณทิ้งรูปให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ อ่ะ contour แล้ว กลับมาดูที่การปัดแก้มอีก อีกสักรอบหนึ่งนะคะทุกคน ทำความสะอาดแปรงนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวสีมันก็ ไปปนกับบลัชออนนะคะ ได้แล้ว เติมอีกเล็กน้อยนะคะ อีกเล็กน้อย โหนกแก้มบนเท่านั้น ช่วงนี้เท่านั้นไม่ต้องแบบเยอะมาถึงแบบวงพวงแก้มอันนี้นะคะ เป็นการตัดโหนกแก้มออก ประมาณนี้นะคะ คุณปุณจะไม่ใส่ เอ่อไฮไลท์หรืออะไรมาก เพราะว่าถ้าเกิดสำหรับคุณปุณแล้วเนี่ย รอยเหี่ยวย่นหรือถุงใต้ตามันเริ่มมาเยอะ คุณปุณใส่แล้วมันเหมือนไปเน้นเขาอะค่ะ ก็ ถ้าใส่ก็นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะคะ ทุกคน นิดนึง <laughs> ขอ ขอเป็นแบบ stick แล้วกันเนาะ ใส่ไปที่ขอบตานะ ต่อไป ก็อายไลเนอร์นะคะ ทุกคน อายไลเนอร์ ใส่อายไลเนอร์เลย อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องลงอายแชโดว์ก่อน โอเค นานๆจะได้อัดคลิปนะคะ ทุกคนก็จะลืม ลืมขั้นตอน ลงสีอายแชโดว์ก่อนเลย สีแรกที่จะลงจะเป็นรองพื้นไปด้วยสีออกชมพูส้ม ชมพูพีชประมาณนั้นนะ สีนี้ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ลงไปทั่วเปลือกอัลมอนด์ อายแชโดว์เป็นของ HoJo ตลับแบบนี้นะคะ ทุกคน โทนสีก็จะออกน้ำตาลชมพูส้มนะคะ ชมพูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะเป็นโทนส้ม โทนพีช โทนน้ำตาลนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ทั่วเปลือกอัลมอนด์ เม็ดอัลมอนด์พูดผิด ขอบตาล่างด้วยนะคะ ประมาณนี้ โอเค นะคะ สีต่อไปที่จะลงก็จะเป็นสีนี่ น้ำตาลนี้ น้ำตาลนี้ โอเค ลงน้ำตาลไปอีกหนึ่งชั้น ช่วงแค่ เอ่อ รอยพับตานะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลบสีเมื่อสักครู่นะคะ แค่ช่วงรอยพับตา ก็คือเปลือกตาด้วย รอยพับตาตรงเนี้ย นะ กบลงไป ทับเป็นชั้นบนนะคะทุกคน เรียบร้อย สีต่อไปเป็นสีเข้มนะคะ ทุกคนใช้สีเข้ม น้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้ม ลงไปที่หางตานะคะทุกคน กระดูกโครงตาประมาณนั้น กระดูกโครงตาตรงเนี้ย อืม ไปที่หาง ประมาณนี้ โอเคนะ มันก็จะมีเป็นสีน้ำตาลไล่ ไล่แบบระดับสีเป็นความเข้มที่หางตานะคะ ความเข้มที่หางตา ตาล่างด้วย แค่ขอบ แค่หางตาล่างพอ อ่า สามสีแล้วนะ สีต่อไปเป็นสีคล้ายๆว่าเป็น เป็น shimmer นะคะ เป็น shimmer ประมาณนี้ shimmer นะ อันนี้นะ คุณปุณใช้นิ้วนะคะทุกคน ไปที่ เปลือกตานะคะ แค่เปลือกตาพอ มีความเป็นระยิบระยับนิดนึง ผสมด้วยสีนี้นะคะ รวมเป็นสีห้าสี สี่สีแล้วกันแต่สองสีนี้คือผสมกัน สีนี้ คือฐานนี้จะมีแบบโทนนี้ครบนะคะทุกคน จะออกพีชแล้วก็ออกน้ำตาล ขอบตาล่างเดี๋ยวใช้ แปรงเล็กๆนะคะ ที่หัวตาพอ แค่นี้นะ ช่วงตาบนคือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้ว ย้ำสีน้ำตาลเข้มลงไปทับให้มันแบบกลืนกันนิดนึง จุดรอยเชื่อม นะคะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กๆนะคะ ทุกคนแปรงเล็กๆ ใช้แบบรุ่นนี้ก็ได้รุ่นนี้นะคะ เป็นฟองน้ำแบบนี้ แตะสีที่เป็น shimmer ไปที่หัวตา หัวตาล่าง นี่นะคะ แค่หัวตาล่างเสร็จแล้ว ดวงตาเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เติมอายไลเนอร์ได้เลยค่ะ คุณปุณใช้ของอันนี้ของ Coslook Coslook นะคะด้ามนี้ อายไลเนอร์สีดำนะคะ เอาคุณปุณลืมบอกไปว่าลิป ก่อนขั้นตอนการแต่งหน้าลงรองพื้นนะคุณปุณลง lip balm ไปที่ปากก่อนนะคะทุกคน มันเป็น lip balm ของ Himalaya ใช้ดีมากค่ะทุกคนแนะนำ ใช้ก่อนนอน แล้วก็เช้าตื่นขึ้นมาก่อนแต่งหน้า โอเคมาก ปากจะชุ่มชื้นนะคะทุกคน ต่อกันด้วยอายไลเนอร์คุณปุณลงไปแล้วนะคะ ประมาณนี้ เริ่มจากติดชิดโคนขนตานะคะทุกคน การกรีดอายไลเนอร์ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบลากยาวทีเดียวนะคะ มันจะไม่สม่ำเสมอ ค่อยๆขีดทีละ step นะคะ แค่นี้พอนะคะ ขอบตาบนโอเคแล้วนะ ลงมาที่ขอบตาล่างแค่ช่วงหางตานิดหนึ่งนะคะทุกคน ให้เป็นแบบโครงตาคมๆเล็กน้อย ขอบตาล่างนะคะ คือปลายพู่กันอันนี้เขียนง่ายมากว่ามันเรียวเล็ก ประมาณนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราย้ำด้วย เอ่อ อายแชโดว์สติ๊กของ BROWIT นะคะ โอเค หางตานิดนึงนะคะ ส่วนของหางตาก็เรามาเติมเพิ่มนะคะ ใช้ BROWIT นะคะ Eyeshadow Stick BROWIT สีนี้ สีประมาณว่าน้ำตาลเข้มๆค่ะทุกคน ไปที่หางตา ทับลงไป ความเข้มก็ยังอยู่นะคะ เส้นของอายไลเนอร์ยังอยู่ ประมาณนี้ นี้ ใช้แปรงประมาณนี้นะคะ กดลงไปเพื่อไม่ให้เป็นแพนด้าในระหว่างวันเพราะ สรรพคุณของตระกูลฝุ่นจะช่วยกระชับความมันนะคะ ช่วยยับยั้งความมันประมาณนั้น อ่า แค่แตะๆพอไม่ต้องไปลากถูนะคะ แตะๆเรียบร้อยแล้วในส่วนของดวงตาก็จะเหลือแค่มาสคาร่านะคะ มาสคาร่าก็จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะติดขนตาปลอมวันงานวันงานจริงคุณปุณติดขนตาปลอมนะคะ แต่วันนี้ไม่มีขนตาปลอม ใช้ขนตาปลอมจะสวย ตาจะคมสวยหวานนะคะ แต่วันนี้ไม่มีก็ใช้เป็นมาสคาร่าแล้วกันช่วยได้นะคะ ค้างไว้สิบวินะคะทุกคน ปัดมาสคาร่าก็ พยายามอย่าให้โดน อย่าให้โดนขอบตา <laughs> อย่าให้โดนผิวหนังอะประมาณนั้น เพราะตาจะเซนซิทีฟแล้วก็จะเลอะนะคะทุกคน กดไปที่โคนแล้วก็ ขยี้แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ คือทาไว้หนึ่งชั้นก่อนนะคะทุกคน ทั้งทั้งตาบนและตาล่างขนตานะคะ ขอบตาล่างก็ใช้ เป็นแบบ ปลายทิ่มลงไปนะคะ ประมาณนี้นะ วิธีทาขนตาล่าง อย่าให้โดนขอบตานะ คุณปุณยังอดพลังไม่ได้นะคะ เพราะมันจะเลอะ โอเค ก็ ถ้าเว้นระยะนะคะ วิธีเวลาคุณปุณแต่งจริงๆอ่ะ คุณปุณจะสลับมาข้างนี้ เว้นระยะนิดนึง แล้วก็ไปซ้ำที่ขนตาบนอีกหนึ่งรอบ จะช่วยให้ต่อขนตาได้ยาวขึ้นและหนาขึ้นนะคะ ซ้ำลงไป อีกหนึ่งชั้น เน้นไปที่ ปลายขนตานะคะทุกคน วิธีก็มองลงไปในกระจก ก็คือจริงๆแล้วว่าคุณปุณจะใช้แบบนี้ มีกระจกสำรองเล็กๆหนึ่งอันนะคะ วิธีปัดขนตาบน มองมองลงไปในกระจกนะคะ มองอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นปลายขนตาของเรา ก็ปัดที่ปลายขนตานะคะ ทุกคนนึกออกไหม มันจะเห็นปลายขนตาได้ง่ายขึ้น โอเคนะ เดี๋ยวคุณปุณไปปัดขนตาแล้วกลับมา พร้อมอีกครั้งหนึ่งแล้วทั้งสองข้างนะคะ ทุกคน ก็มาขัดดั้งกัน จมูกต้องโด่งนะคะ คุณปุณใช้ BROWIT นะคะ ทุกคน ตลับนี้ เป็น คิ้วฝุ่นนะคะ ใช้สีเข้ม ใช้แปรงประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นผู้นะคะ สีเข้ม ขัดดั้ง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้มไปนะคะ หรือว่า เรา วางรากฐานมันไปก่อน แล้วก็ ค่อยใช้นิ้ว ช่วยเกลี่ย ลากยาวมาเลย นะคะ ดั้งต้องโด่งนะคะ ทุกคน ดั้งต้องโด่ง เห็นไหมเกลี่ยได้ สันดั้งนะคะ เติมสันดั้ง ด้วยไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ ตรงนี้ สันจมูกก็จะมาในทันทีนะคะ จมูกโด่งขึ้นมาทันที โอเค ปากเจียวๆนิดนึง สีปากเดี๋ยว ค่อยลงตอนหลังจากที่เขียนคิ้วก่อนนะคะทุกคน คิ้วก็ลากแบบ แนวตรงก็ได้นะคะ ตรง หรือจะโค้งนิดๆไม่ต้องว่าโก่งมากนะคะ ตามคุณปูนได้เลย เริ่มต้นไปที่การเขียนโครงคิ้วของเราเท่าที่มีอยู่ นะคะ คุณปุณใช้ของ SIVANNA นะคะ ใช้ดี ไม่ต้องแพงมากนะคะ ใช้ผสมกันค่ะ ของแพงและของถูกผสมกัน สวยได้ อันนี้คือไล่ไล่ขนคิ้วก่อน ตามที่เรามีนะคะ ประมาณนี้ โค้งคิ้วเราอยู่ประมาณนี้ เราก็ลากไป ใครที่ยังเขียนคิ้วไม่เป็นไปดูคลิปคุณปุณย้อนหลังได้นะคะ หลายๆคลิป หรือคลิปเฉพาะเจาะจงที่ คุณปุณเขียนรีวิวในการที่วิธีการเขียนคิ้วให้ดูนะคะ มีอยู่นะคะ ไปดูได้ ตามโครงนะคะ ประมาณนี้ ก็จะได้โครงคิ้วก็ระบายสีเบาๆไปที่ กรอบที่เรากรอบด้านในนะคะหมายถึงว่าพื้นที่ด้านในที่เราตีกรอบไว้ก็ระบายสี ประมาณนี้นะคะได้คิ้วแล้ว ก็ใช้คุณปุณชอบที่จะใช้แปรงตัวนี้นะคะ อันนี้ เกลี่ยพื้นที่ให้มันเรียบเนียนนะคะทุกคน ไม่ให้เห็นเส้นหมายถึงเส้นที่เราตีกรอบไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มด้วย สีฝุ่นของ BROWIT เมื่อสักครู่นะคะ สีฝุ่นจะช่วยทำให้คิ้วเราอยู่กับเราทั้งวันคงทนนะคะทุกคน BROWIT จะมี สองสีตัวนี้ที่คุณปุณซื้อมานะคะใช้สีเข้มไปที่หางคิ้วก่อนนะคะ แปรงตัวนี้ใช้ดีมาก มาอยู่ในตลับแล้วนะคะทุกคน หางคิ้วนะคะทุกคน ไปที่หางคิ้วก่อนสีเข้มไม่ต้องมาถึงหัวคิ้วนะคะทุกคน อือหือ อยากใช้สีอ่อนก็อีกด้านหนึ่งนะคะสีอ่อน ไปที่ลายๆเบาๆแผ่วๆที่หัวคิ้ว เน้นไปที่เส้นขนคิ้วนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งไปเขียนหลังหลังไมค์นะคะด้านนี้ทำให้ดูก่อน อันนี้เสร็จแล้วเราเพิ่มเอ่อมาสคาร่าได้เลยทุกคน แผ่วเบาอย่าให้โดนผิวนะคะอย่าให้โดนผิว ให้ขนคิ้วตั้งขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็ปัดย้อน ให้เธอตื่นตัวตั้งขึ้นมาก่อน ประมาณนี้นะคะ แล้วค่อยๆจัดแต่ง คือต้องแผ่วเบามากทุกคน โอเค คิ้วสวยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเติมอีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน สวยแล้วทั้งสองข้างนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น ลิปนะคะ คุณปุณใช้ลิปของ ตัวนี้เป็น Mebelline ลิป matte Mebelline นะคะ ใช้ดีมากทุกคน สวยไม่เลอะแมสด้วย ช่วงนี้ก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะคะ ลงไปหนึ่งชั้นนะคะ ชั้นแรก คือทาลิปอะ ให้ทับขอบปากนะคะทุกคนทับขอบปากนึกออกไหม ประมาณนี้ปากจะได้ดูเจออิ่ม ชั้นแรกนะคะ ชั้นที่สองคุณปุณจะลงของชมนิต้าลงไปด้วยนะคะทุกคน จะออกแดงแบบเลือดนกนิดหน่อยนะคะ ลงไปแนวตินนะคะ ข้างในปาก ข้างในปาก เป็น matte นิดนึง matte เป็น matte นะคะ matte mini matte mini แท่งเล็กๆนะคะ ของชมนิต้า ผสมกันประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน จำไม่ได้ก็รีรีดูได้นะคะ รีรีเขาเรียกอะไร รีกลับไปดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ว่าแต่งหน้าไปงานงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงหรืองานงานแต่งนะคะล่าสุดคุณปุณไปงานแต่งน้องมา แล้วก็ คืองานน่ะจะมีทั้งพิธีเช้าแล้วก็พิธี กินเลี้ยงเลย คือจบไปในวันเดียว แล้วก็ เอ่อหมายถึงช่วงช่วงเที่ยง นะคะ แต่โทนเนี้ยได้ทั้งพิธีเช้าและพิธีพิธีที่แบบว่า กินเลี้ยงได้ด้วยนะคะ จบเลยแค่เอาชุดไปเปลี่ยนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าได้กับ ทุกทุกชุด ทุกโทนสีทุกธีมนะ อันนี้คุณปุณมีความรู้สึกว่ามันมันได้ เพราะมันสีแบบเนวได้ ใช้ชมพู อมพีชแล้วก็ผสมด้วยลิป สีประมาณ แดงเลือดนกนะคะ ผสมเข้าไป เสร็จแล้วนะคะทุกคนทรงผมคุณปุณไม่ได้ไปทรงนี้นะ จะเป็นทรงที่แบบ ทำผมไปนะคะ ก็ดูได้ในท้ายคลิปต่อไปนะคะ หมายถึงท้ายคลิปนี้แหละ หมายถึงว่า ช่วงต่อไป คือทรงผมคุณปุณก็จะเซตไปแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตั้งใจทำเหมือนเดิม อย่าลืมกด ไลค์ Subscribe คุณปุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆ Subscribe ของคุณปุณนะคะ ยังคงติดตามกันอยู่นานๆ คุณปุณจะได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมากนักเท่าไหร่ โอเค วันนี้หญิงไทยใจงามต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ